ค่ะ อันนี้นะคะที่ทางนิคมพิมายดำเนินการก็คือจะเชิญนะคะเข้ามาพูดคุยค่ะ จุดที่หนึ่งเราก็ต้องอธิบายให้เขาเข้าใจว่าในอดีตเนี่ยการรังวัดเนี่ยเนื่องจากเครื่องมือแล้วก็มาตราส่วนที่ไม่เท่ากันเนี่ยก็จะมีการที่จะทับซ้อนบ้าง ก็จะไปดูในเรื่องของการใช้ประโยชน์จริงในพื้นที่ว่าพื้นที่ตรงนั้นน่ะเขาใช้จริงถึงแค่ไหนแค่ไหนนะคะ แล้วก็เรื่องของกรมที่ดินที่มาดู เพราะส่วนใหญ่แล้วพื้นที่นิคมเนี่ยออกโฉนดซะจำนวนมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ทางกรมที่ดินนะคะสำนักงานเขตที่ดินเข้ามารังวัดนะคะก็จะเอาชาวบ้านที่ข้างเคียงค่ะเจ้าของข้างเคียงมายืนยันด้วย ส่วนใหญ่ก็จะกลายเป็นที่ที่ค่อนข้างจะเป็นเรียกว่าเหลือหัวไร่ปลายนาที่ต้องจัดเพิ่มนะคะ ในส่วนทับซ้อนก็จะพูดคุยแล้วก็จะตกลงกันได้ค่ะ เพราะว่าจะที่ปริมาณไม่มากค่ะ
ครับ เรื่องปัญหาทับซ้อนเนี่ย ใน ระหว่างสมาชิกเนี่ยเป็นข้อพิพาทระหว่างบุคคลต่อบุคคลนะครับการแก้ปัญหาเนี่ยมีสองแนวทางก็คือว่า จะชัดเจนก็ต่อเมื่อมีการรังวัดสอบเขตที่ดิน ระดับที่หนึ่งก็คือมีการพูดคุยตกลงทำความเข้าใจระหว่างบุคคลนะครับส่วนที่สองคือว่าถ้า ไม่สามารถดำเนินการตกลงกันได้ก็ต้องไปใช้การดำเนินการทางแพ่งนะครับก็คือใช้การ ใช้ศาลนะครับให้ยุติข้อพิพาท นะครับโดยโดยใช้เจ้าหน้าที่นะครับเข้าไปรังวัดสอบเขตว่าพื้นที่ใดที่ได้ได้ทำประโยชน์จริงนะครับแล้วก็ทาง เจ้าหน้าที่ก็จะได้ไปออก นคหนึ่งและนคสามทีนี้บางส่วนเนี่ยจะมีข้อพิพาทระหว่างบุคคลหมายความว่า อาจจะไปเข้าไปทำกินนอกเขตที่เคยได้รับการจัดที่ดินแล้วก็มีข้อพิพาทกัน